สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผม EP นี้นะครับเดี๋ยวเราออกจากชั้นข้อมูลหรือ layer นะครับมาที่ widget กันบ้างนะครับหรือ tool นั่นเองนะครับผม ตัวแรกนะครับผมก็จะคือ React Leaflet Draw นะครับเอาไว้วาด polygon นะครับผม โอเคแต่ผมจะไม่ได้พาไปสุดจนถึงลงฐานข้อมูลหลังบ้านเนาะ เอาแค่วาดได้นะครับผม หลักการเดี๋ยวผมเกริ่นหลังจากได้ข้อมูลมานะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเราเปิดลิงก์ที่ใต้คลิปครับผมมี2ลิงก์นะครับผมลิงก์แรกคือ leaflet draw นะครับผมดูจาก document เขาก็งงๆอยู่นะครับผมได้เขียนไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการก๊อปโค้ดผมเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ ก๊อปโค้ดนี้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราติดตั้งกันก่อนนะครับวิธีใช้งานนะครับตรงนี้เลยนะครับ ผมก็มาที่ command ของโปรเจกต์เรา โอเค ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ start โปรเจกต์ขึ้นมานะครับผม start ให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งแล้วนะครับ start ให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาที่ ตัว โฟลเดอร์งานของเรานะครับโฟลเดอร์งานของเรานะครับเราทำงานกับ layer มาพักใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราสร้างโฟลเดอร์มาเอาไว้เก็บ widget นะครับผมเอาไว้เก็บ widget นะครับผมคลิกที่โฟลเดอร์ component new folder ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า widget widget ข้างในนะครับต้องสร้างไฟล์ชื่อนี้เท่านั้นนะครับผมเปิดอีกลิงก์หนึ่งนะครับที่อยู่ด้านใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์ GitHub ผมเองนะครับผม นี่เลยชื่อนี้เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะก๊อปโค้ดทั้งหมดเลยนะครับ leaflet draw control นะครับสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า leaflet draw control นะครับถ้าไม่ตั้งชื่อนี้นะครับผมเราจะต้องไปเปลี่ยนโค้ดในฟังก์ชันอีก2ที่นะครับซึ่งผมคิดว่าเอาชื่อนี้ก็ได้นะครับสื่อความหมายอยู่นะครับผมแล้วทำการก๊อปโค้ดทั้งหมดครับ มาวางเลยนะครับกดเซฟหนึ่งครั้งครับ โค้ดนี้ต้องการ component นี้นะครับต้องการ property 1ตัวใช่ไหมครับที่รับมาตรงนี้นะครับที่อยู่ในฟังก์ชันของเขา นี่ฟังก์ชันของเขา นะครับ ผมว่า pointer ผมแปลกๆนะ โอเค ผมว่าไม่เกี่ยวกับ pointer ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเมาส์ผมกดไม่ค่อยติดนะครับ โอเค เราได้ component มาแล้วนะครับเราได้ component มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเรียกใช้กันนะครับผมเขาต้องการแค่ตัวเดียวนะครับคือ on draw QA ตัวนี้นะครับ ไปที่ map content ครับ เดี๋ยวเราเรียกใช้กันเข้าก่อนครับผม widget นะครับผม import เข้ามานะครับผมชื่อว่า leaflet door control leaflet door control จากโฟลเดอร์ widget นะครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเรียกใช้เขาด้านล่างนะครับเรียกใช้เขาด้านล่างนะครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวเราแวะตรงนี้นึงนะครับตรง map content นะครับตรง map content ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเขียนฟังก์ชันมาหนึ่งฟังก์ชันนะครับผมฟังก์ชันที่ชื่อว่า handle door create ก็ได้นะครับผม รับพารามิเตอร์หนึ่งมาหนึ่งตัวคือ geojson นะครับผม arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมา console log geojson ดู ก็คือ console log parameter ตัวนี้นั่นแหละนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อสร้างฟังก์ชันเปล่าๆฟังก์ชันเปล่าๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องส่งมาให้เขาเนาะนี่ส่งมาให้เขานะครับผม ไปที่ด้านใต้ครับเดี๋ยวเราเรียกใช้เขาครับ เดี๋ยวเราเอาออกมานอก layer control นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเขียนกันตรงนี้ widget นะครับผม เรียกใช้ component เลยนะครับเรียกใช้ component เลยเสร็จแล้วนะครับผม อะไร component ชื่ออะไรผมลืมแบบ React Leaflet Door Control นะครับต้องการ property 1 property นะครับผมนั่นก็คือ door ไหนอะ on door create นะครับ เขาขึ้นแนะนำเลยนะครับแล้วเราก็ใส่ handle door create ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ เข้าไป นะครับ ผมขอ enter มานะครับ เสร็จแล้วครับผม ลองไปดูที่ผลลัพธ์ที่แผนที่ของเราครับ มาแล้วนะครับผมนี่มาเลยเขาเขียนไว้ให้เราหมดแล้วนะครับเขานี่ก็คือไม่ใช่ผมนะครับคือ React Leaflet Door เนี่ยนะครับเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับผม นี่นะครับคลิกลงไปได้นะครับผม ผมว่าคอมผมมันช้าๆหน่วงๆเพราะภาพถ่ายดาวเทียมนี้หรือเปล่า ผมหาสาเหตุครับ แต่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เราคลิกลงไปเนี่ยนะครับผมเราลองดอดูนะครับ เห็นไหมฮะ marker เราจาก จากนู้นนะครับผมไอ ตัว layer คลิกเรานะครับ event click เรามันเขาเป็นอีเวนต์เดียวกันถูกไหมครับเวลาเราคลิกลงไปเนี่ย เขาก็คลิกของ draw ด้วย แล้วก็ของ marker ด้วย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนะครับ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิกเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น double click แล้วกันนะครับผมเขาจะได้ไม่มีอีเวนต์ซ้ำกันนะครับผมไปที่ตัว layer ของเราที่เราใช้ event click นะครับผม ที่ layer เราสร้าง layer อะไร คลิกอะไรตอนนั้น form data มี event click เห็นไหมฮะ นี่คือคลิกซ้ายธรรมดา เดี๋ยวเราเขาจะเปลี่ยนเขาเป็น double click ก็คือ DBL เติม DBL เข้าไปนะครับ เติม DBL เข้าไปนะครับ เป็นการ double click ต้อง double click เท่านั้นถึงจะทำ layer นี้นะครับ layer นี้ นี่ ต่อไปเราก็สามารถ drawing ได้อย่างสบายใจ ได้ทุกตัวนะครับ ได้ทุกตัวลองดูนะครับ ลองดูนะครับ เราจะลบเราจะอะไรเราก็ ลองเลือกดูนะครับ คลิกลบแล้วก็เลือกดูนะครับ โอเค เคลียร์ออ ทีนี้ผมพามาถึงตรงนี้ครับ ผมพามาถึงแค่ตรงนี้ครับ ผมไม่ได้พาส่งไปหลังบ้านครับผม ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้มาจากการ drawing คืออะไรครับ ลองคลิกดูนะครับ เป็น polygon เนาะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ หลังจากที่เรา double click หรือจบการวาดนะครับผมเราก็จะได้ข้อมูลมา ที่เราสั่งพิมพ์ดูนะครับ ที่ map content นะครับ ตรงนี้ที่เราพิมพ์ดู ไหนอะ นี่ ไปอยู่อะไรข้างบน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตย้ายลงมาข้างล่างนะก่อน return เอาไปไว้ก่อน return นะครับผม ให้เขาอยู่ข้างใน จะได้ เอาไว้ตรงนี้นะครับผม สิ่งที่เราได้มาคือ object เราลองคลิกดูครับ คลิกดูก็คือเป็นข้อมูล point ถูกไหมครับ เป็นข้อมูลที่เป็น feature ไม่มี property อะไรนะครับนี่ geometry นะครับ คือข้อมูล point ตัวนี้คือข้อมูล geojson นะครับ เราสามารถส่งไปทั้ง object ทั้งก้อนนี่แหละไปบันทึกนะครับผม นี่เลย ลองเลือกดู สี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็น array นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ทำไมเมาส์ผมไม่ค่อยติด เอาเป็นว่าได้ object มา เอาเป็นว่าได้ object มานะครับผม โอเค เป็นอย่างไรครับ การ drawing นะครับ หรือการใช้ widget นะครับ เดี๋ยวผมจะมี widget อะไรมานำเสนอบ้างนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ